เอาสบายดีเนาะ มื้อนี้สิมาถามบ่าวสุก
<chuckles>
มี FC เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมียเจ้างาม
เออ ก็งามเลยแม่เฮา
เออ เลา เลาอยากได้เมียเจ้า เจ้าสิให้บ่
เออ บักได้อันเว้าหั่นเตะปากมันนั่น
เลาอยากได้ เลาว่างาม เมียเจ้างาม
ก็งามเลยแม่เฮาหั่น
เลาอยากได้สิให้เลาบ่
โอ้ย เออเอาบริษัทเนาะเต็มหมดเนาะ
ใจเย็นใจเย็น เขาถามซื่อๆ
เฮ้ยเขาก็ถามมันถามแนวนี้พระยิบอยากหายเมียเฮา
เขาญ้องเมียเจ้างามก็ดีแต่ว่า
ก็งามเลยเฮียมาอยากได้อยากได้กับเฮาเมียเฮา
เออ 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 บ่ให้ก็บ่ให้
โดย
เพิ่นบ่ให้เด้อ FC เด้อ
เออพระอยากให้
เออ ญ้อง ญ้องเมียเพิ่นน่ะงามได้แต่เพิ่นบ่ให้
เออ เขาบอกให้เนาะ
เออ เพิ่นฮ้ายเบิ่งหนึ่งนี่ดูโทเตะโทรศัพท์เพิ่นตกไปหั้นเลย
เออ เอาไปได้ส้นเนาะ
เออ เพิ่นใจร้ายเด้อบ่าวนี่
เมียเฮา
อย่าเอาแอะกับเพิ่นนะ
อืมหาใส่นวดยังบ่พอยังมาหาให้ได้เมียเฮา
อืม เออ
เขาบ่ให้เนาะ
เออเออ <laughs> บ่ให้ก็บ่ให้ทุกคนเอ้ย
อืม โดย <chuckles> เมียเฮารู้ว่า
อื ม ข้อยจนตกใจเบิ่งหนึ่งนี่ทุกคนเอ้ย
<laughs>
เขาเฮ็ดคักอีหลี
เขาไม่ได้ส้นเนาะ
<laughs>
เกือบได้ถือโทรศัพท์แทน
อื อ คักอีหลีสุดยอดเลย
อืม
อือ
ตามเนี่ยบ่ถามไงเมียเฮาไฟฉายว่าแต่เพิ่น
เอา เขาว่าเจ้ามีหลายคนเจ้าก็ให้คนหนึ่ง
มันจะให้เนาะอันนั้นเฮาคิดฮอดเมียเฮานะเอ้ย
คิดฮอดเมีย
โดย
นี่เด้ล่ะเมียเจ้า
เข้าก็บ่ได้นอนบ่หลับ
เออ
เมื่อคืนนี้อีนางก็บ่นอนเมื่อคืนเนี่ย
เป็นได
เฮ้ยจักลายนะเพิ่น
เป็นไดเจ้าบ่นอน
เพิ่นบ่นอนนะเพิ่น
เจ้าบ่นอนเลาก็บ่นอน
โดย
อืม เพิ่นเอ้ยเลาคิดฮอดเมียเลาคิดฮอดเมียใหม่เลาเมียใหม่เลาเมือบ้านบ่ทันละมาปานนี้
จักสิเฮ็ดจั่งใดแม่เอ้ย โดยเมื่อบ่ทันมามันมีรถมาเราบ่ได้ไปเอามัน
อืม เจ้าก็ไปเอาโลดติล่ะ
ข้อยสิไปเอาแหน่แต่ว่ามีค่าเวียกเรา
อืม
ต้องมาแต่สายเท้า
<chuckles> ใช่นะ
เออเลาหงอยเลาแหงเด้อ เลาคิดฮอดเมีย
<coughs> โอ้ยเมียจมน้ำเลยเนี่ย <coughs> น้อย
อืมอืม
แม่มักหน่อยแต่นี่จะเขา
เมียเรา
อ่ะ ส่ำนี้แหละ พ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย
โอ้ย